เราเชื่อว่าทุกอย่างเราสามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้ และทุกอย่างนั้นก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีและข้อเสียใครเป็นคนบอกว่าอันนี้เป็นข้อที่ดีที่สุด จะต้องมีทางเดียว และใครเป็นคนบอกว่าอันนี้คือข้อเสีย ไม่ดีเลย สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเองเชื่อว่าทุกอย่างในรอบตัวแล้วก็ในตัวเราสามารถที่จะเรียนรู้กับเขาได้ ไม่มีอะไรที่ที่คงที่ตลอด เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้น เป็นสถานการณ์แวดล้อม ภายในครอบครัวหน้าที่การงาน และในจิตใจของตัวเราเอง ทุกอย่างเขากำลังจะให้เราได้เรียนรู้ในส่วนนั้น แต่เราก็ต้องดูว่าเราจะเรียนรู้จากสิ่งนั้นทางด้านใดทางมุมใดได้บ้าง ที่จะมาปรับใช้กับความเห็นของตัวเราเอง ความสามารถของตัวเราเอง ประสิทธิภาพ สมรรถภาพ ศักยภาพ เอามาใช้ได้ยังไงถึงจะเหมาะสมกับชีวิตของเรา เพราะว่าทุกคนก็ไม่เหมือนกัน จะเห็นว่าหวยมันเกี่ยวโยงกันทางหลายด้านเลย แต่อย่างไรก็ตามเราก็เชื่อว่าพื้นฐานจะเหมือนเหมือนกันที่นำมาใช้ได้ ก็คือมองว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย การเปลี่ยนแปลงจะทำให้เราดีขึ้น จะทำให้เรารู้กว้างขึ้น และมีประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตดีขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ